ขอโทษนะคะ ขอโทษที่มาสายนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณมาสายไปแล้วนะครับ ทางเราปิดรับสมัครสัมภาษณ์งานแล้วนะ
โอ้ยทรายมันเข้าไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ย คนโดนไฟดูดอะ ทำไงเนี่ยแล้วถ้าเข้าไปช่วยมันก็โดนดูดตามดิวะ ล่ม ขอโทษนะคะ คุณเป็นอะไรมากไหมคะ พอดีว่าฉันเห็นคุณโดนไฟดูดอยู่ตรงนี้เลยรีบเข้ามาช่วยอ่ะ เจ็บไหม
คือ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องแค่นี้สบายมากเลย แต่ว่าตอนนี้ฉันสายแล้ว ขออนุญาตไปสัมภาษณ์งานก่อนนะคะ ไม่ต้องขอบคุณค่ะ เรื่องเล็กน้อยมาก ไม่ต้องขอบคุณฉันเลย ไปก่อนนะคะ ขอโทษที่มาสายนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
คุณมาสายไปแล้วนะครับ ทางเราปิดรับสมัครสัมภาษณ์งานแล้วนะ
โอ๊ยแต่ว่าฉันเจอคนโดนไฟดูดอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เลยเข้าไปช่วยอ่ะ ฉันก็เลย
นี่คุณมาสายแล้วคุณยังจะกล้าโกหกอีกเหรอ ทางบริษัทอะไม่ต้องการคนแบบคุณหรอกครับ
เธอไม่ได้โกหกหรอก
คุณป๊อป ที่แท้ก็จริงอย่างที่เธอคนนี้พูดใช่ไหมครับ อ๋อ จริงๆทางบริษัทเราค่อนข้างจะชื่นชมคนที่มีความกล้าหาญแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่ครับ
แต่เมื่อกี้ที่มือฉันหักเนี่ย เธอนี่แหละเป็นคนตี
แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าทางบริษัทของเราเนี่ยไม่มีทางรับคนที่ทำร้ายคนอื่นจนบาดเจ็บแบบนี้แน่นอน
แต่ว่าเมื่อกี้คุณโดนไฟดูดอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอคะ ถ้าฉันเอาตัวฉันไปช่วยคุณเนี่ย ฉันก็โดนดูดไปด้วยสิคะ ก็เลยใช้ลมเนี่ย แต่ว่าที่ทำไปเนี่ยหวังดีกับเขานะคะ
เออ จริงๆแล้ว ความมีน้ำใจแล้วก็ชอบช่วยเหลือเนี่ย ก็เป็นมาตรฐานในการพิจารณารับพนักงานบริษัทของเราเหมือนกันนะครับ
เมื่อกี้ที่ฉันยืนสั่นอยู่ที่เสาไฟฟ้าน่ะ ฉันไม่ได้โดนไฟดูด ฉันกำลังสะบัดไส้ออกจากรองเท้า อยู่ๆเธอก็วิ่งมาไม่ถามสักคำตีฉันมือหักเลยเนี่ย
ไอ้คนที่ลงมือทำโดยที่ไม่มองสถานการณ์ทุกอย่างให้ออกและรอบคอบก่อนเนี่ย คนแบบคุณเนี่ยทางบริษัทเราไม่มีทางรับแน่นอนครับ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
คุณกลับไปได้ละ
ช่างเหอะไม่เป็นไร ฉันกำลังขาดผู้ช่วยพอดี
<laughs> ยินดีด้วยนะครับ คุณได้งานแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตามมา
นี่ครับ
โอ้ย
ขอโทษค่ะ
ขับรถเป็นไหม
ขับรถ เป็นค่ะ เอ๊ะ มันเสียบตรงไหน เคยจำได้ว่ามัน อยู่ตรงนี้
ทำอะไรเนี่ย
หารูกุญแจรถไม่เจอเฉยๆอะค่ะ อืม
กดสตาร์ทตรงโน้นตรงโน้นน่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ลืมได้ยังไงเนี่ยเออ สตาร์ทได้แล้ว เออทำมันมีอะไรกั้นอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าคะทำไม เหยียบแล้วมันไม่ไป
ปลดเบรกมือก่อน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ลืมอีกแล้ว ปิดปิด
นี่เธอขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย ถ้าขับไม่เป็นก็บอกตรงๆ ไม่ใช่มานั่งเสียเวลาอยู่แบบนี้ เมื่อเช้าก็ทีหนึ่งแล้วนะ ไม่ถามสักคำ ฟาดจนมือฉันหักเลยเนี่ย
ฉันรู้นะคะว่าฉันมันทึ่มอ่ะก็ฉันคิดว่าคุณโดนไฟดูดจริงๆนี่แหละก็เลยเข้าไปช่วยอ่ะแต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
นี่ฉันพูดแรงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงแม้ยายนี่จะทึ่ม แต่ก็แค่หวังดีอยากช่วยเฉยๆเอาละเอาละ ช่างเถอะ ไม่ต้องร้องละ เบรกมืออยู่นี่
อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะลืม
ออกรถได้ละ
โอเค รถต้องใส่เกียร์ น่าจะอันนี้หรือเปล่านะ
ทำไมเหตุการณ์มันแดเจ้าอย่างวะ
<laughs> คุณป๊อปคะเราออกรถได้แล้วค่ะรถเคลื่อนที่แล้ว <laughs> เก่งจริง
ออกรถได้ละ
โอ๊ย จะไปไหนคะ ขอ location ได้ไหมคะ
ฉันหมายถึงว่า ออกไปจากรถฉันได้แล้ว ฉันไล่เธอออกไป